สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาที่ร้าน Early Olws จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ร้านก็จะตั้งอยู่แถวๆด้านหลังของมหาลัยราชภัฏจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ร้านจะเปิดตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ แล้วก็หยุดทุกวันพุธค่ะ ที่นี่จะเป็นสวนที่มีพื้นที่สีเขียวซึ่งมีขนาดกว้างแล้วก็มีความร่มรื่นมากเลยค่ะ และน้องเป็ดทั้ง 6 ตัวนี้ก็คือ signature ของที่นี่เลยนะคะ จะเป็นร้านกาแฟที่มีลักษณะเหมือนบ้านที่มีความ homey มากเลยอะค่ะ แล้วก็มีสวนสีเขียวแบบร่มรื่นจริงๆเลย ที่นี่เขาก็จะมีโต๊ะพับเก้าอี้พับแบบนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถจะเอาไปกางไว้ตรงไหนก็ได้ของสวนที่เราอยากจะนั่งพักนะคะ หรือว่าจะเอาเสื่อมาปูนั่งปิกนิก หรือว่าพาเด็กๆมาวิ่งเล่นในสวนนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนด้านในนะคะ ซึ่งเราก็จะมาสั่งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มกันตรงนี้ค่ะ ได้เวลาไปรับอาหารที่เราสั่งไว้แล้วจ้า เมนูนี้ก็คือข้าวนกฮูกนะคะ สีชมพูนี้ก็คือซุปเปอร์เบอร์รี่สมูทตี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเค้กกล้วยหอมนะคะ แล้วก็กาแฟคาปูชิโน่เย็นค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงบ้านด้านบนนะคะ ซึ่งเราสามารถมองเห็นวิวมุมสูงได้สวยมากเลยค่ะ ข้างในนี้ก็จะมีลักษณะเหมือนห้องรับแขกนะคะ ซึ่งเขาก็ตกแต่งได้สวยงามมากเลยค่ะ คือเรามาตอนเช้าๆคนยังไม่ค่อยเยอะนะคะ เราก็นั่งกินข้าวแบบว่าเหมาห้องนี้คนเดียวเลยนะคะเนี่ยที่นี่จะเป็นสวนใจกลางเมืองซึ่งเหมาะสำหรับการมาพักผ่อนมากๆเลยค่ะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง Thaniyui Channel ด้วยนะคะ